สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมพระนางพญาพิมพ์ใหญ่เข่าตรงกันนะครับ กุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ แต่กุครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ที่วัดนางพญานะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆนะครับ พระองค์นี้ผ่านการล้างมานิดหน่อยนะครับ เดิมทีพระองค์นี้จะมีการลงรักปิดทองนะครับ พระนางพญาจะไม่มีการลงรักปิดทองมาตั้งแต่ในกรุนะครับ ก็จะเป็นฝีมือมนุษย์ที่พบเห็นครั้งแรกหรือเจ้าของพระนะครับ ท่านก็ได้มาจัดแต่งนะครับ ปิดทองลงรักของเขาเองนะครับสำหรับพระองค์นี้ดูง่ายนะครับ ดูง่ายมากๆนะครับ ก็จะมีความบิดเบี้ยวนะครับ มีรอยตอกตัดด้านข้างนะครับ พระก็ดูเก่าเนื้อหาเก่ามากๆนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายมากนะครับ พระนางพญานะครับ แตกกุมาหลายครั้งมาก และก็มีการพบเห็นหลายๆเจดีย์บ่อยมาก เช่นนะครับ ก็จะมีกรุเจดีย์ลายนะครับ แล้วก็บริเวณรอบวัดนางพญาก็ยังมีอีกด้วยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่สวยและผมชื่นชอบมากนะครับ เพื่อนๆชอบก็ทักทายพูดคุยกันดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ